ข้อ 75 เขาถามว่า กลุ่มอาการในข้อใดที่มีสาเหตุจากกระบวนการ non-disjunction ของออโตโซม ในขณะที่มีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อแม่ ก็เรามาดูโจทย์ non-disjunction คือความผิดปกติในขณะที่แบ่งเซลล์ ทีนี้เขาบอกว่าแบ่งออโตโซม ซึ่ง non-disjunction อ่ะอาจจะทำให้เกิด monosomy หรือว่า trisomy ได้ ก็ monosomy กับ trisomy อันนี้ก็คือแบบถ้า non disjunction อ่ะมันจะได้ออกมาเป็น 2 อันก็คือเป็น n บวก1กับ n ลบ1อันนี้ก็จะเป็น n บวก1ส่วน monosomy ก็ n ลบ1อย่างเช่นปกติโครโมโซมอ่ะจะต้องมี 2 มีคู่กันก็คือมี 2 อันอ่ะ แต่ว่าพอมันเกิด monosomy อ่ะก็คืออาจจะหายไปแล้วเหลืออันเดียว ถ้า trisomy ก็อาจจะเกินมาก็คือเป็น 3 โครโมโซม อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งเขาบอกว่าของออโตโซมตรงนี้สำคัญมาก เพราะว่าเราจะเอามาใช้ตอบได้ว่าโรคอะไรบ้างที่เกิดจากความผิดปกติของออโตโซม แล้วเขาบอกว่าในขณะที่มีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ตรงนี้ต้องระวังเพราะว่าเขาเอามาหลอกว่าเราอาจจะไปตอบ แบบกลายเป็นโรคที่เกิดจาก ความผิดปกติของเซลล์สืบพันธุ์แทน แต่ว่าไม่ใช่ เพราะเขาบอกมาแล้วว่า เกิดจาก non disjunction ของออโตโซม ดังนั้นเราก็ไปดู choice แล้วก็ตัด choice ข้อที่เป็นเซลล์สืบพันธุ์ออกไป ข้อ 1 เราก็จะตัดเทอร์เนอร์ออกไปได้ ข้อ 2 อันนี้ก็จะเป็นคำตอบ ข้อ 3 เพราะว่าอันนี้เป็น non disjunction ของออโตโซมทั้งคู่ โดยที่ถ้า เอ็ดเวิร์ดอันเนี้ยก็จะเป็นโครโมโซมคู่ที่ 18 แต่ว่าถ้าพาทัวก็คือคู่ที่ 13 แล้วก็ choice ต่อไปก็เราก็จะตัดได้ทั้งคู่เลย แล้วก็ ข้อ 4 ตรงเนี้ย cri du chat ไม่ใช่ non disjunction แต่เป็นการขาดแหว่งของบางส่วนของโครโมโซมคู่ที่ 5 ไป อันนี้ก็จะไม่ใช่ ดังนั้นคำตอบเขาถามว่าข้อใดเป็น non disjunction ของออโตโซมก็จะตอบ choice ข้อ 2